สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้กะมาพ้อมาพบกับบ่าววีอะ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 เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะมาพ้อกับรายการอีสานพาเลาะเนาะพี่น้องมื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาสวนเบญเนาะมาเบิ่งธรรมชาติสวยงามใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องมื้อนี้ผู้ข้าก็สิมีผญาเนาะอ่ามาให้พี่น้องได้รับฟังเนาะพี่น้องเนาะผญาบทที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเอ๋ยอันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผสิปันแจกบ่มีบ่แม่นแหกเคิ่งได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขานั่นบ่ได้กินหั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ยผญาในตรงนี้เพิ่นก็เว้าถึงบุญเนาะผู้ใดอ่าอยากได้ก็ต้องทำสิเอามาแจกมาแบ่งกันมันคงสิยาก บุญบ่คือท่อนไม้ท่อนฟืนท่อนฟืนพอสิเอามาผ่ามาแตกมาวิแยกมาแบ่งกันได้เนาะแล้วก็บุญบ่คือข้าวต้มขนมเนาะพี่น้องพอสิเอามาอิมาแบ่งกันได้เนาะคันอยากได้ก็ต้องขวนขวายเฮ็ดเอาเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจั่งอุปมาไว้ว่าคันเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็แซ่บไผกินไผก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินซั้นแหล้วขอบคุณเด้อครับอ่าพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เข้ามารับชมอ่าบ่าวไทยสาวลาว Channel เด้อขอบคุณครับ